วันนี้เราจะมาทำลาบปลากระพงกันนะคะ ก็เป็นเนื้อปลากระพงนะคะ ที่แล่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปสับนะคะ ก็จะมีผักชีใบเลื่อยต้นหอมนะคะ หอมแดงค่ะ มะนาวค่ะ น้ำปลา พริกป่นค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ผงนัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการปรุงกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สับปลาได้พอดีแล้วนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่หม้อไปคนให้มันโดนความร้อนนะคะ เราเอาปลาใส่ภาชนะเสร็จนะคะ เราก็จะบีบมะนาว เราจะคั้นมะนาวก่อนนะคะ คั้นเนื้อปลากับมะนาวค่ะ แล้วเราก็ขยำเลยนะคะ คั้นให้มะนาวกับเนื้อปลาเข้ากันดีเลยนะคะ แล้วเราไปตั้งไฟกันนะคะ แล้วก็มาคนนะคะ คนให้เนื้อปลาสุกค่ะ เรามาปรุงลาบปลากระพงเราเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะ เพื่อความหอมค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ มะนาวเราใส่แล้วเรายังไม่ต้องใส่เพิ่มนะคะ ผงนัวค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ หอมแดงค่ะ ใส่ลงไปเลย ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วใส่เยอะหน่อยชอบ หวายฉุน พริกป่นนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ นี่เราใส่แค่นี้พอค่ะ ก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม ค่ะ น่าทานไหมคะ ลาบปลาของเรา ชิมรสชาติเลยค่ะ หวานเค็มนิดหน่อยนะคะ เราใส่ผักชีใบเลื่อยกับต้นหอมเลยนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ลาบปลาแล้วนะคะ ลาบปลาเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ผักเราก็จะมียอดมะกอก หล่ำปี มะตูมแขกนะคะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็มีข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ลาบปลาของเราแซ่บๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คุยคำใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยมาก เมนูง่ายๆ สไตล์ครัวบ้านนา เมนูเด็ดนะคะ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กลุ่มเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ